สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกับ Thaiware รีวิวกันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
รอบนี้เป็นคลิปที่สองของเราสองคน อ่าใช่
ใช่แล้วเราอยากโดนบังคับ เอ้ยไม่ใช่ คลิปแรกประสบความสำเร็จไปอย่างดี ก็เลยมีคลิปสองตามมา
อ่ายอดวิวเยอะคราวที่แล้วก็อะไรนะ สมาร์ทโฟน Samsung Galaxy เอสเจ็ดอ่า
เอ็นเจ็ด
ส่วนรอบนี้ล่ะ เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเนาะ
เราจะมารีวิวซอฟต์แวร์มั่งดีกว่า
อ่า
เรื่องมันเริ่มมาจากผมอยากใช้ Photoshop
อ่า แล้วยังไงครับผม
อ่า มันแพงครับ แล้วแบบไม่ได้ใช้บ่อยไม่ได้ทำงานจริงจัง
อ๋อ ก็เลยคิดว่าแบบ เออ ซื้อไปก็
ไม่คุ้ม
ใช้ไม่คุ้มเนาะอืม
จะใช้เถื่อนก็ ไม่ได้บอกแม่ว่าใช้ของผิดลิขสิทธิ์ก็เลยไปเจอโปรแกรมตัวหนึ่งชื่อว่าโปรแกรม GIMP แบบนี้ ก็โปรแกรม GIMP ก็จะเป็นโปรแกรมแต่งรูปตัวหนึ่งที่เป็น Open Source
อ่า ก็คือฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับความสามารถเนี่ยเขาบอกกันว่าไม่แพ้ Photoshop เลย
แล้วโปรแกรม GIMP นี่มันทำอะไรได้บ้างอะครับ
ก็เป็นโปรแกรมแต่งรูปตัวหนึ่งครับที่มีความสามารถเท่าที่ผมลองใช้ดูเนี่ยคล้ายคลึงกับ Photoshop เลย จุดเด่นของมันคือมีการแต่งรูปแบบแยก layer ได้ อ่า คือเราเหมือนซ้อนภาพเป็น stack ขึ้นไปได้เรื่อยๆอ่า
อ่า ก็คือเหมือน Photoshop มี มีภาพด้านหลังด้านหน้า background foreground อะไรอย่างนี้ได้
อืม แล้วก็มี brush ที่ใช้หลายแบบ
อ่า
อืม คือเรียกว่าใกล้เคียงมากครับ
เราสามารถแบบระบายตรงนู้นตรงนี้ตกแต่งอะไรได้
ใช่
ปรับแสงปรับสีได้ไหมครับ ความสว่าง
ได้หมดครับ Expose Contrast
ย้อมสี
ได้หมดแยก Channel สีเลย
อ๋อ
มีฟิลเตอร์เกือบเหมือนเลยครับ เกือบเหมือน Photoshop ซึ่งโปรแกรมก็มีขนาดเล็กมากเพียง เก้าสิบ กว่าเมกะไบต์เท่านั้น แถมโหลดฟรีจะดีขนาดไหนเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ นี่เรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกันก่อน ติดตั้งง่ายมาก
อ่า ยังไงครับผม
ปึ๊บ นี่ครับเรากด next อ่ะเราจะเปลี่ยนได้กันตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ
ก็คือ install แบบทั่วไปเนาะ
อืมไม่มีอะไรเลยใช่
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเออ มี ad มี ad อะไรไหมครับ ทูบงทูบาร์
ไม่มีครับ ตัวตัวนี้ที่คือเป็นฟรีแบบแท้จริงไม่มีหลอกติดตั้งโปรแกรม
โอเค อย่างนี้หายใจ ใจหาย
อืม
เรียกเลยนะ
อ่า
โล่งใจไปเปลาะนึง
อ๋อ
อ๋อ พูดผิดพูดถูกเลย
อ่า เรามาดูภาพนี้นะครับ เป็นภาพตึกที่ดูแบบดูมึนๆนะครับเออ
อ่า สีมันยังแบบดูซีดๆไปหน่อยเนาะ
อืม เรามาลองเพิ่มแสงกันดีกว่า นี่ก็มีปรับตรงนี้อ่าเล่น contrast กันหน่อย
อืม อ่าอ่า
โอ้ท้องฟ้ายังเป็นสีเทาอยู่เลย นี้ทำไงดี ตัวนี้จะมี selection tool ครับเป็นคล้ายๆ
ครับผม selection tool
Magic Wand เหมือนใน Photoshop เลย
อ่า ก็คือจิ้มได้เลย เลือกได้เฉพาะจุดเลย
อ่ามันจะเลือกพื้นที่เราอัตโนมัติ
อ่า
อ่า เราก็ ไหนลองใส่สีฟ้าเข้าไปซะหน่อย แน่เสร็จแล้ว
โอ้โหอย่างเนียนนะครับ
งานดี
<laughs> ดูเป็นฟ้าขึ้นมาแล้ว
อืมยังไงครับภาพที่เห็นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม
เออ แล้วนอกจากนี้มันยังแบบปรับขนาดรูปภาพได้ด้วยนะตัวนี้
อ๋อ
โดยปรับแบบตามสเกลให้อัตโนมัติ
คือยังไงครับผม
คือเราจะกดตรงนี้ปุ๊บ Picture Image Scale นี่อ่า
อ่า
แล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาพิกเซลกี่พิกเซลความละเอียดเท่าไหร่
อืมก็เหมือน Photoshop เลยสิครับ
ใช่ครับการปรับคล้ายๆกันเลย เรายังมีปรับตรง Canvas ด้วย Canvas คืออะไรครับแอปเปิล
ผืนผ้าใบครับ Canvas
ขนาดกรอบของรูปอะครับ
อ๋อ
อืม คือถ้าเราปรับนี้มันจะเป็นการ crop รูป มันจะไม่ย่อรูป มันจะเป็นการ crop
อืมก็คือมันจะไม่ย่อสเกลลงแต่ว่ามันจะตัดขอบทิ้งเลย
อ่า ใช่ เราอยากได้ขนาดเท่าไหร่เราก็ลอง crop ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านี่ลอง crop รูปจัตุรัสดู ตอนนี้เราสามารถเล่นได้ด้วยว่าจะ ให้รูป crop จากตรงไหน
อ๋อคือตัดซ้ายหรือตัดขวามากกว่ากันเอาตรงไหนไว้ตรงกลางอะไรแบบนี้
อืมใช่ อืม
อืม
อ่ะ เนี่ยได้ละ อันนี้ครับโปรแกรมนี้ยังสามารถใส่ข้อความลงไปในภาพได้ด้วย
อ่าฮะ
อ่า นี่ก็ทำเหมือน Photoshop เลย กดนี่ลงปุ่ม A แล้วจิ้มลงไปปุ๊บ
อืม
พิมพ์ข้อความปรับฟอนต์
ได้
เลือกสี
ได้
นี้สังเกตตรงขวาบนนี้ครับ จะมีรูปแบบการซ้อนข้อความลงไปในภาพด้วย
อ่าฮะ
ก็จะเหมือน Photoshop เลย มี Multiply มี Overlay
อ่าก็คือเหมือนเป็นฟิลเตอร์ให้ภาพมัน
มี อ่า ซึ่งการซ้อนแต่ละแบบจะไม่เหมือนกัน
อ่า ซ้อนแต่ละแบบเหมือนกันโอเค
ก็เลือกเลือกที่ชอบอะครับ ก็ปรับตรงนี้ดู ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เป็นยังไงบ้างครับกับโปรแกรมตัวนี้ แอนเบอร์ว่าพอจะใช้แทน Photoshop ได้ไหม
เออครับผมก็เครื่องมือหลายอย่างก็ดูแบบว่าเออใช้งานง่ายดีเนาะแล้วก็ดูแบบว่ามีอะไรให้เล่นอีกเยอะแยะเลย
อืม พูดถึงข้อดีไปแล้ว ดูข้อเสียกันมาบ้าง
อ่ามีข้อเสียเนาะ
คือเท่าที่ลองใช้ดูเนี่ย เวลาเราปรับการแสดงผลเปลี่ยนค่าสีอะไรพวกนี้ มันจะไม่ real time เหมือนตัว Photoshop
อืม
อืมคือมัน
อ๋อใช่ใช่เห็นมันหน่วงๆอยู่เนาะแบบ
มันจะเหมือนกึ่ง real time มันจะแบบภาพจะ ค่อยๆ fade ออกมาอย่างนี้
คล้ายๆแบบ render ช้าหน่อยนึงแสดงผลช้าอืม
อืม แล้วก็ลูกเล่นบางอย่างก็ยัง สู้ Photoshop ไม่ได้ครับ อย่างไม่มี Content Awareness ที่เวลาเราลบรูปแล้วมันจะเติม
อ่าเหมือนเอา
เติมส่วนที่หายไปให้เรา
เอาคนออกจากภาพเอาสีออกจากภาพอะไรอย่างนี้
อืม ซึ่งถ้าเป็น Photoshop มันจะมีลูกเล่นที่แบบ ดึงค่าสีใกล้เคียงกันมาเติมเต็มให้ครับ
คือมันเนียนกว่า
ใช่ แต่ว่าตรงนี้เราต้องแมนนวลเองหมดเลย ก็แต่ว่าก็อย่างว่าครับมันของฟรี
ครับของฟรีครับ
ใช่ ก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมแล้ว
ใช
ใค่รสนใจก็ อยากลองใช้งานก็สามารถมาโหลดได้ที่ ซอฟต์แวร์
at thaiware dot com ครับผม
ตาม ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้ชวิง
อ่าคลิกเลย
รีวิวนี้ก็
จบไปเพียงแค่นี้แล้วครับ
ใช่ จะมีตอนสามหรือเปล่า อยู่ที่จำนวนคุณผู้ชม สวัสดีครับ